วันนี้ตามคำขอในคอมเมนต์ครับผมคู่นี้ต้องมา
ถ้าตอบถูกนี่ ผมหอมแก้มเขาได้ไหมผมหอมแก้มเขาได้ไหม
โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย
ผมละเว้ยรายการนี้
บี้เดอะสกา กลับมาอีกครั้งครับผมกับบี้เดอะสกาครับผมทักทายชาวบิทชาว BTS ทุกคนครับชาวบี้เดอะสกาครับวันนี้ตามคำขอในคอมเมนต์ครับผมคู่นี้ต้องมาครั้งที่แล้ว
มาร์คออม
มาร์คออมคอมเมนต์ไม่ได้พูดถึงมาร์คออมสักเท่าไหร่พูดถึงแต่คู่นี้ทุกคน
จะเป็นทุกคลิปนะพอคลิปพี่ก็พูดถึงมาร์คออมพอพูดถึงมาร์คออมก็พูดอีกคู่หนึ่ง
นะ คุยคู่หนึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดมาแล้วขอเชิญเลยครับผมน่าจะรู้ชื่อคลิปบอกแล้วมาเลยมาเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินคุณอะ
เล่นมา เขินอะไรกันเนี่ย เขินอะไรกันเนี่ยเอ้ย
ทั้งคู่เลย
เฮ้ย ได้ผลจริงว่ะผมเอาคอมเมนต์ไปเม้นเอง
โอ้ต้องใช้เยอะ
ใช้เยอะเลยหยอกไม่ใช่
หลายคู่เหรอ โอเค
ผมดูมา2คลิปแล้วพี่คลิปเที่ยวไหมครับสนุกมากเลย
โอเค
โอ้ย
หยอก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 ผมดูทั้ง2คลิปคือภาวนาแบบว่าอยากมาสวีทกับพี่ทิมอยู่แล้วในสุด
เฮ้ย
อุ้ย
คอมเมนต์ก็เอียงมาทางนี้
สรุปไปเม้นเอง
ไม่ได้เม้นเองคนอื่นเม้นให้
วันนี้เรามาเล่นเป็นแฟนกัน1วัน
เป็นอยู่แล้วพี่
ไม่ใช
เป็นอยู่แล้ว
่ ไม่อันนี้มาเพื่อพี่บี้เลยเนี่ยเฮ้ย
เด้อ
เอ้ยเขินไม่ได้เลย
คุณอย่าพึ่งดิ รายการยังไม่เริ่ม
เฮ้ยถามจริงๆพี่อันนี้คือใส่ผ้าขนหนูเลยเหมือนกันหรือเปล่า
โว้ยเนาะ
จริงป่ะพี่
เลิกทำได้ไหมเนี่ย
จริงป่ะเนี่ย
ส
จริงใช่ไหม
รุปผมสงสารนะพิมพ์แดน
พี่น่าจะชวนผมมา EP แรก EP 2เลยเนี่ย
นี่แหละ EP 3ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามีเกมสานความสัมพันธ์ให้เนาะ
เอกไม่ฟังแล้วพี่เอกไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟังแล้ว
โอเคโอเค
ตื่น
ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวผมให้คุณไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วกลับมานะครับ
ถือ
โอเคครับ
โอ้ยเอาเลยไปเอก
ยาว ไปก่อน
เฮ้ยโหดนี่ก็เก่งกับผม
ไป เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
ยอดว่ะทีมแบบอุ้ยเขาพาคุณขาวแบบเกินไปเฮ้คือแบบ
เคยเห็นแบบนี้ไหม
อีปิกไทม์ไม่เคยทำอย่างนี้เลยนะ
นี่ไงพี่วีจัดให้
เชื่อไหมถ้าช่องผมทำเองนะไม่มีมันไม่ยอมพันว่าเล่นอะไรอ่ะลามก
อืม
เนี่ยพอเป็นช่องบีบีนะมาได้ที่ช่องตัวเองไม่มาจริงปะ
เออ
ไม่มาเหรอสวยเกิน
ไป ลงไปรอเขาเอกไปชุดก่อนเอกก็ถอดชุดก่อน
อะไร
เอกไม่ถอดชุดออกมาแล้ว
เอาชุดนี้ต้อง
ต้องถอดแล้วก็เอกก็ลงไง
อ้าว
อะไร
ทีมเมื่อไหร่จะมาลูก โชว์กล้ามอกก่อน
เฮ้ย อย่างเงี้ยอ๋อโอเค
เป็นไงเป็นไง
โอเคแน่นอยู่นะ
โอ้
รอเลย
เฮ้ยกิจกรรมของพี่กูไม่สนหรอก มาดูชิม ใส่ชุดว่ายน้ำทุกคน เฮ้ยกูตายได้เลยวันนี้ยอมตายเลยจริงๆคือแบบบรรลุแล้ววันนี้คือบรรลุแล้ว
เฮ้ย จบแล้วเฮ้ยมาแล้ว
มาดูทำอะไร
เฮ้ยมาแล้วเอก
ที่รัก
มาดูทำอะไร
ลงมาสิ
รายการนี้บอกเลยถ้าไม่ใช่พี่บี้ไม่มานะ
อุ้ยถอดแล้วเหรอ
อาโน่
ถอดแล้วเหรอ
ใจเย็นเอก เอกห่างๆก่อน
หลังก่อนหลังก่อน
ห่างๆเฮ้ยหันหน้าสิ รอก่อนรอก่อน เอ๊ะ
อะไร อะไร
セックスチンコをマンコに入れたいな。あー気持ちいいな。
พานุ พานุ
เอก ออกมาก่อน เอกใจเย็น
มาดิมาดิเดี๋ยวพาลง
เอก
มาเร็ว
พานุ
ดูแลดูแลดูแลจะ
พานุอยู่เฉยๆไม่ต้อง
เขาอุ้มเอง พี่เขา
พานุ
เร็วลงมาเร็ว
พานุ
เร็ว
พานุอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พานุ
เฮ้กูไม่ลุกวันนี้ไม่กลับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ๊ะ
เดี๋ยวพานุอย่าเพิ่ง
มาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเค
อุ้ยเซ็กซี่
โอเค
เอกอย่าดม ทำอะไร
เท่ทำยังไงดีเท่
เอกใจเย็น
โอ
มาแล้วครับผม
้
อุ้ย
อาหารสำหรับคู่รักนะครับวันนี้คุณจะได้สวีทหวานกันทั้งคู่นะครับผม
ถึงกี่โมงพี่8 ชั่วโมงเลยป่ะ
พานุ
ถึงเย็นได้ไหมผมนอนนี่เลยได้ป่ะ
เล่นเกมเสร็จแล้วก็แยกย้ายแล้วครับฮะ
ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นอยู่อย่างนี้ทั้งวันอ่ะไม่ขึ้น
เอ๊ะ
ใจเย็นๆหิวเหรอ
หิวปะเนี่ย โอ้โห
ใจเย็นๆ
คุณโอ้โห คุณเป็นคนที่กินคุ้มที่สุดแล้วตั้งแต่มา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ปกติผมเห็นนะตัวเองกินอันไหนก่อนดีเดี๋ยวเขาป้อน
อร่อย
มีกินเองหมดเลย
ไม่ฟังยังไม่ฟัง
กินเองหมดเลย
ยังไม่ฟังเลย
เรารีบกินเราจะสวีทกันแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงกินสตรอเบอรี่ พี่บี้ขอไว้นะพานุ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆกินอุ้ย
หอม ยิ้มเลยเธอ
เฮ้ยไอ้เอ๊ะ
พานุ
พี่ห้ามหน่อย
เดี๋ยว
พี่ห้ามหน่อย
มันนอกสคริปต์เยอะมากเลยไอ้คนเนี้ย
ควบคุมไม่ได้แล้ว
ขอโทษผมขอโทษแขกรับเชิญผมไม่ก็ได้แล้ว และเกมที่หนึ่งครับเกมสานสัมพันธ์ทั้งคู่นะครับจะต้องทำการเลี้ยงลูกครับนี่จินตนาการว่าเป็นลูกของคุณนะครับใช้หน้าผากทั้งคู่นะครับดันกันแล้วก็เพื่อ
พี่บี้ดูพานุดิ
เฮ้ยไอ้มาแล้ว
พานุ
ฟังก่อน
ฟัง
โอเคครับ
เลี้ยงลูกไปแล้วไปเอาชุดที่นู่นนะครับกลับมายังตรงนี้ให้ได้โดยที่ลูกก็ยังคงอยู่บนหน้าผากของทั้งคู่นะครับอย่าให้ชุดเปียกนะครับผมผิดกติกาคุณมีเวลาแค่1 นาทีนะถ้าทำไม่ได้คุณจะโดนทำโทษนะครับ
ถ้าชนะขออยู่ต่อย2 ชั่วโมงได้ไหม
ฮะ
อยู่ต่อย2 ชั่วโมงได้ไหม
อยู่คนเดียวไงอยู่คนเดียว
นะ
โอเค
โอเคพี่พูดแล้วมั้ง
ไม่ใช่โอเคหมายถึงว่าจะเลิก
โอเคจะถ่ายแล้ว
จะได้โอเค
โอเค
พร้อมนะครับโอเคพร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไป
โอเค เอาดูค่อยๆ
ครับครับมีเวลาจำกัดนะคุณต้องค่อยๆไปนะครับ
เอาดู อยู่เฉยๆเดี๋ยวล่วง
โอ้ไว้เดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวเขาล้มเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเป็นลิ้นติดไว้เลยก่อนไว้ก่อน
พานุอย่ามาอย่ามาไปโอ้
เออ โอเค ล้วงได้ไหมลูก
โอเคโอเคโอเคมา
ผ่านไป 20 วิแล้วเอาเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เขาประคองให้เขาประคองให้
เด็กจะต้องรอดครับ เฮ้ย
เขาประคองให้เขาประคองให้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เฮ้ย skill การเลี้ยงลูกของทั้งคู่นะเฮ้ยทำไปได้เฮ้ยเป็นไปได้ดีอยู่ดิอยู่ดิพาเด็กเอามาวางเด็กมาวางไปตรงนั้นไปโอ้โห รอดครับใช้เวลาไป45 วินาที
ถือว่าเร็วอยู่นะ
เฮ้ยถือว่าเร็วมากนะทุกคน
พานุมันล็อกรู้อยู่ตรงเนี้ย
จริงเหรอ
คนจะประคองไงพี่
คุณทำอะไรเมื่อกี้คุณทำอะไร
ก็โอบกอดเขามาไงเขาประคองให้เขาประคองให้
เด็กจะต้องรอดครับ เฮ้ย
เขาประคองให้เขาประคองให้เดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันแพ้เดี๋ยวมันอยู่ต่อไม่ได้
เกมแรกสำเร็จนะฮะทั้งคู่มีความแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ย
ฟังก่อน
EP นี่ปวดมากเลยทุกคนโอเคไปเกมสัมพันธ์เกมที่2ครับผม
ห้าหกผ่านไม่ได้เลย
โอเคเกมนี้คือเกมเติมรักครับผมทั้งคู่จะต้องเถอะ
セックスチンコをマンコに入れたいな。あー気持ちいいな。
ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง น่าจะเต็มแล้วแหละ
อย่าให้มันไป
คือครับทุกคนครับผมว่าผมไม่ต้องมีเกมแล้วเนาะผมว่าให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วก็ใช้เวลา
จริงพี่
น่าจะ
โอ้โห ไม่ปฏิเสธ
เฮ้ยไม่ได้มันต้องเป็นเกมนะครับเดี๋ยวทั้งคู่นะครับจะต้องทำการนะครับเลือกฝ่ายว่าใครจะขี่หลังใครนะครับแล้วทำการประคองน้ำนะครับบนหมวกนี้ไปเติมในโหลนะครับซึ่งผมจะมีขีดไว้นะครับถ้าสามารถเติมน้ำนะครับได้เต็มนะครับก็ถือว่าชนะและผ่านเกมนี้ไปได้เลือกครับใครจะเป็นคนที่ขี่หลังครับเลือกจะเป็นคนเติม
มองหน้าแบบนี้
เขาขี่หลังไหม
ว่าแล้วโอเคได้มาเอาหมวกไปเอาหมวกไปเอาหมวกไป
เอาใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน
เอาหมวกไป
เขาไม่ปล่อยโอกาสได้พลาดจริงคนเดียว
เดี๋ยวผมเติมน้ำให้เติมน้ำให้คุณนะครับพร้อมไหมครับ
ผม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม3 นาที
อานุ
セックスチンコをマンコに入れたいな。あー気持ちいいな。
เอาหัวยื่นมาใส่เร็วเอาหัวยื่นไปใส่
เอกเล่นเกมอยู่
เร็วเร็ว
เอาเล่นเกมเหรอ
ไอ้สิอยู่ในเกม
เร็วเร็ว ถอยถอยนิดนึงเอ้ยถอยถอยนิดนึงถอยถอยถอย
โอ้โหรถหินทำไมเนี่ย
หมด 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 ว้า เออได้ได้ได้โอเคโอเคกลับมากลับมา
ผ่านไป50 นาทีผ่าน50 วินาทีแล้ว
เบาเบา โอเค
50 วิแล้วนะครับผมเติมให้นะครับ เต็มแล้วครับ
โอเค
ไปเลย
ทำหัวตรงๆ
1 นาทีผ่านไป
เวรกรรมอะไรเนาะไป เร็วๆเอาให้ลงแบบให้หมดเลยนะพานุ
มา
โอ้ย
พานุ
หินโตแล้วมั้ง
1 ใน 3นะฮะการเติมน้ำ1
ไปเถอะ
ใน 3แต่เวลาตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับคุณเอกครับคุณต้องเร่งมือนะครับเพื่อสานความรักความสัมพันธ์นี้นะครับต้องเติมรักให้เต็มนะครับเติมรักให้เต็ม
อยากบอกเธอรักครั้งแร
เอาหัวตรงๆหน่อยครับคุณเอาหัวตรง
ทั้งหมด
เอาเหรอโอเค
ไป โอเค
ไปเร็ว
1 นาที50 วิครับ
ไปเร็วเร็วเร็วมาหนู
เดี๋ยว
เอาเหรอ
คนจากเคิร์ฟ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถอยอีกถอยถอยหลังถอยหลังโอเคโอเคได้อีกรอบนึงเลยมั้ง
เฮ้ยรอบนี้ถือว่าเทได้เยอะนะทุกคนโอเคตอนนี้เหลือ40 วินาทีเอียงหัวตรงๆนะเอียงหัวตรงๆโอเคเต็มครับ
ต้องโอเค เอาให้หมดเอาพานุพานุ
น้ำไม่รอหมดแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคโอเค เงยเงยให้หมด
ยังได้รอบไหมยังได้รอบไหม
เงยให้หมดเงยให้หมดโอ้มา มา
ยังได้รอบไหมมาเร็ว
ไป
นะคุณเหลือ10 วินาทีเร็ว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 10 วินาที ไปครับไปครับ5 4 3 2 1หมดเวลา
ไป พานุเร็ว
เฮ้ย
เอ้า อันนี้จริงปะเนี่ย
เต็ม
ภาพช้าไหมครับ
ขอดูภาพช้าหน่อย จากกล้องวงจรปิดชัดเจนครับว่าคุณโกงครับถือว่าแพ้นะครับไม่รอดนะครับโอเคคุณต้องโดนทำโทษโดยน้ำเพื่อสุขภาพ
เอ๊ะ
มันมีกลิ่นมะระ
นี่เหรอ
อ่าใช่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 
อ๋อ
อุ้ยกลิ่นไม่ดีเลย
เอาใช่ไหม
กินเลยเอก บอกแล้ว
และเกมนี้ครับผมชื่อเกมรู้ใจจริงป้านะครับทั้งคู่จะต้องตอบคำถามนะครับให้ถูก
ประมาณนี้พี่ถ้าจิมชอบสีดำมากที่สุดใช่ไหม
ทำไม
ก็เนี่ยมันรู้ใจไงผมรู้ว่าจิมชอบสีดำมากที่สุด
ไม่ใช่สีชมพู
3 ใน 5ก็ถือว่าคุณชนะถือว่าเป็นคู่รักที่เป็นคู่จิ้นที่จริงดีกว่าคู่จริงเป็นคู่จริงนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้คุณต้องโดนทำโทษนะครับ
แต่
อะไร
ถ้าผมทำได้พี่ต้องโดนบทลงโทษนะและอยู่ต่ออีก2 ชั่วโมงค่อยกลับอย่าเพิ่งไล่กลับอยู่ก่อนให้ผมทำคลิปก่อนแล้วทีมก่อนก็ได้
อะไร
โอเคนะ
โอเคได้แล้ว
พร้อมแล้ว
นะครับมา ข้อแรกครับถ้าต้องบอกรักกันแบบไม่ต้องพูดคำว่ารักจะบอกรักแบบไหน 1จุ๊บปาก 2หอมแก้มสองข้างครับผม
คำถามนี้กระจอกมาก นี่พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ
ทำไมไม่จุ๊บปากอ่ะ
ไม่
ใครจะไปหอมแก้มเราหอมกันบ่อยแล้วจุ๊บปากดี
อุ้ย ไม่
จุ๊บปาก
ไม่จุบ
จุ๊บ
ไม่จุบ
โอ้โห
เขียนดีๆก่อนเร็วเขียนดีๆถ้าสมมติทายถูกเดี๋ยวให้เดี๋ยวเรียกว่าบุ๋ยเลย
อะไรนะโอ้ยถ้าทายถูกนี่เรียกบุ๋ย
จะเรียกบุ๋ย
ข้อ2ครับถ้าบ้านมี2ชั้นแล้วต้องแยกกันนอนจะให้ทับทิมนอนข้างบนหรือนอนข้างล่างครับ
ผมเป็น
โอเคครับตอบเสร็จแล้วนะคู่1 2 3เปิดครับข้างบนถูกต้องครับเฮ้ย
บุ๋ย
โอ้ย
ถ้าคำถามตอบถูกก็ทิมหอม
ฮะถ้าอ๋อ
หอมนี่ได้ไหม ถ้าผมรู้ใจกันเนอะงั้นไม่ตั้งใจตอบ
ถ้าตอบถูก
อ่ะได้
โอเคเราคำท้ากันเองถ้ามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร 1. ชาญฉลาด 2. บับบิม
บ๊อบบิมเหรอ
แน่นอนผมรู้แฟนผมว่าผมจะมีลูกชื่ออะไร
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ บายเฮ้ย เฮ้ย
บับบีมผมเขียนไม่เป็น ผมสะกดภาษาไทยไม่ถูก
หยวนหยวนหยวนโอ้
โอ๊ย
แค่นี้คือ
เร็ว
เอ้ยเอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ต่อมาครับถ้าต้องอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงจะเลือกอยู่ที่ไหน 1. ในห้องนอน 2. บนรถ 3. ในสตู 24 ชั่วโมงนะครับอยู่ด้วยกันจะอยู่ที่ไหนครับ
เขียนยาวจังอะ
นี่คือข้อที่ 4 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ ห้องนอนได้ปิดชิดผิด
แล้วคนไหนบอกอยู่ในห้องนอนด้วยกันไง
ใครบอกไม่เคยบอก
ตอบผิด2ข้อนะครับตอบถูก2ข้อนะตอนนี้ข้อหนึ่งนะครับโอเค
ถ้าตอบถูกนี่ ผมหอมแก้มเขาได้ไหม
ตกลงกันเองดิ
งั้นไม่ตอบถูกอ่ะเอาให้ผิดเลย
ตอบถูกตอบถูกโอเคโอเค โอเค
ข้อ5คำถามข้อที่5ถามว่าถ้าเราติดในถ้ำแล้วทับทิมหนาวมากๆเอกจะทำอย่างไรข้อ1ถอดเสื้อให้บารอมวงเล็บข้อ2พยายามก่อไฟให้โดยใช้ไม้ขีดไฟสุกีบข้อ3ตัวใครตัวมัน ถ้าคิดว่าติดในถ้ำทับทิมหนาวเอกจะทำอย่างไรนะ
เขียนตัวใหญ่ถึงเขียน
พร้อมแล้วเปิดครับ เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนกัน
นี่เขาตอบถูกนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เบาๆพอนะเด็กดูเยอะนะคุณเอกเบาๆพอ
เบาๆนะ
เบาๆนะ
เบาๆโอเคยื่นแก้มมาเร็ว
โอเคหลับตาก่อน
เร็ว
แป๊บนึง
ไม่ไหวแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอทำใจ
เดี๋ยว ตาหลับตาแป๊บนึง
ขอทำใจแป๊บนึง
ทำใจให้ทับทิมทำใจหน่อย
ทับทิมเขินเอก
เออขอทำใจแป๊บนึง
ทับทิมเขินเอกขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาใกล้ทับทิม
อย่าเข้ามาใกล้ๆ
เอออย่าเข้ามาพร้อมนะ
หน่อย
ครับพร้อมหนึ่งสองหอมเลย
เร็วๆนะ
เอก
あー、セックス気持ちいいな。
เอกพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเอกกูเยอะ
ทับทิมเขินเอกเอา
โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย
หอมแรงเกินนะเอก
ทำไมแรงจังอ่ะ
คุ้มแล้วเว้ยรายการนี้คุณเลิกทำช่องอีปิกไทม์แล้วมา
ตอบคุณ
ดีใจจริงผมดีใจจริงพี่ผมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยความสุขของผม
อ้าวพี่บี้โดนลงโทษหรือเปล่า
โอเคผมโดนครับผมโดนลงโทษนะครับ
โอ้โหอันนี้พี่บี้กินได้พี่บี้รักสุขภาพ
ไม่
ไม่เลยพุ่งทุกดอกผมทุกคน โอเค
น้ำผักผลไม้รวมนะครับผมถือว่าทั้งคู่เป็นคู่จริงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถามคำถามอีกเพื่อ
ครับผม
โอเค
พิสูจน์ว่าคุณเป็นคู่จริงจริงๆหรือเปล่า
หรือจะถามก่อนแล้วค่อยกินทีเดียวคุณตุ้มโอเค
ไปกินเลยก่อนด้วย ได้อยู่แล้ว
แม่ทำอะไร
บอกแล้วไม่อยู่
ไม่คิดว่าจะไม่อยู่
ไม่อยู่หรอกอันเดียวโหดจริง
ถ้าคนชอบนะฮะอยากให้คู่ไหนนะครับมา
คู่นี้เมนอีก EP ต่อไป
พอแล้วให้คนอื่นเขามาบ้าง
ออนเซ็นสามความสัมพันธ์ก็คอมเมนต์บอกนะครับผมโอเคผมลองถามคำถามคุณเพื่อแบบให้รู้ว่าคุณแบบเป็นคู่จริงจริงๆหรือเปล่าอีกทีนึงนะครับถ้าคุณมี5 ล้านบาทนะครับถ้ามี5 ล้านบาทคิดว่าเอกภาณุจะแบ่งเงินให้ทับทิมกี่บาทครับผม
ตอบเลยนะ
1 2.5 ล้านบาทครับ2 5 ล้านบาทครับ3ไม่ให้เลยสักบาทครับให้พูดพร้อมกันนะครับ1 2 3
5 ล้านบาท
2.5 ล้านบาท เอาใหม่5 ล้าน ทันไหมพี่
โม
ไม่ทันแล้ว
เอาเหรอ
โอเคทุกคนครับหวังว่าคงจะชอบคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายทุกคนมีความสุข
ผมไม่กลับ
เอ้า
ผมไม่กลับ
โอเคทุกคนเลิกกองเลิกกองเลิกกอง
ไม่เลิกเอาไปเลยไปเนี่ย
ไป เลิกกองแล้วเลิกกองแล้ว
เลิกกองแล้ว
โอ้พี่ไม่รับทีมเราไม่กลับ
ไม่อยู่คนเดียวไปเลย
คลิปมันเร็วเกินมันเพื่อนคลิป10 นาทีปะเนี่ย
โอเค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 เดี๋ยวลงนะ เอ๊ะ เออขึ้นเลยอ่ะ
บี้เดอะสกา